อาจจะเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่ขายของในตลาดของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าล่าสุดท่านผู้ว่ากรุงเทพคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ออกประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วจะลดค่าเช่าแผง
อา
12 ตลาดของกทม.
โอ้โฮ ครับ
ลดแบบ 50% ด้วยนะพี่โจ
โอ้นี่ผู้ค้ายิ้มกว้างเลย
คืออย่างน้อยๆมันก็ลดต้นทุนนะคุณผู้ชมฮะสำรวจตรวจสอบกันหน่อยครับ12
ใช่
ตลาดในกรุงเทพมหานครมีที่ไหนกันบ้างเบื้องต้นเอา3 เดือนก่อนนะคุณผู้ชมตลาดนัดจตุจักรมีนบุรีธนบุรีประชานิเวศเทวราชบางกะปิหนองจอกพระเครื่องวงเวียนเล็กตลาดรัชดาภิเษกตลาดสิงหาตลาดบางแคพิรมและตลาดราชบูรณะนะครับ
ครับ
3 เดือนก่อนกรกฎาไปจนถึงกันยายนนี้นะครับลดค่าเช่าแผง 50%
อืม
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนงานนะครับที่ช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจของกทม.สำนักงานการตลาดกรุงเทพมหานครก็จะดำเนินการตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือคนกรุงนะครับฟื้นฟูผู้ค้าของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา
ครับ
ก็เข้าใจแล้วว่าของมันขายยากของมันก็แพง
ลูกค้าก็น้อย
ลูกค้ามันก็น้อย
เออ
แล้วต้นทุนเนี่ยถ้ามันลดได้เนี่ยมันจะเป็นข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับเราลงพื้นที่ไปเลยฮะเมื่อวานนี้ไปที่ตลาดนัดจตุจักร
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งใน12ตลาดที่เขาจะลดค่าเช่าแผงนะพ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหดีใจคือขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติที่เล็งเห็นปัญหานี้ของผู้ประกอบการคือกัดฟันสู้มา3 ปีแล้วอะ
เออ
เจอพิษโควิดแล้วจริงๆจตุจักรนี่เป็นตลาดเป้าหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่าลูกน้องค่าพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่าใช้จ่าย
คือใครมากรุงเทพมาประเทศไทยต้องมาเที่ยวจตุจักรนะ
ต้องมาเที่ยวเนี่ยมาซื้อของกินของใช้กันนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้กทม.จะลดค่าแผงให้บ้างแต่ว่าถ้าลดอีกพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยจะลืมตาอ้าปากได้ครับ
ครับ
มีค่าลูกน้องค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่าใช้จ่าย คือมันเป็นเบื้องต้นเลยที่เราจะต้องเสียเนี่ยก็คือประคองกันมา2 ปีกว่า ประคองกันมาอันนี้แหละทางกทมนี่เขาก็ลดมาละครึ่งหนึ่งนะ จาก1,000 กว่าก็เหลือ900 กว่า ก็ลดมาละส่วนแต่ถ้าได้ก็ขอความกรุณานะถ้าได้ลดอีกก็ ขอพระคุณไว้ล่วงหน้าเลยผู้ว่าใหม่แล้วเนี่ย
เนี่ยผมว่าถ้าไปถามผู้ค้าณวันนี้นะ
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด
ใช
ว่าดีมากและขอบคุณมากๆนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ค้าเสนอไปยังผู้ว่าชัชชาติก็คือเวลาในการปิดตลาด
่ ครับ
ทุกวันนี้ขายได้จนถึงเที่ยงคืนแต่นักท่องเที่ยวคนเที่ยวเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วขออีกสัก2 ชั่วโมงได้ไหม
อ๋อ
ปิดสักตี 2อ่ะพูดง่ายๆปิดเท่ากับผับบาร์
เออ
<laughs> นะตลาดกลางคืนปิดเท่าผับบาร์ได้ไหมอ่ะ
คือเผื่อกลางวันมันร้อนไงพี่โจไม่อยากจะออกมาเดินเดี๋ยวเหงื่อออก
จริงแล้วบางคนน่ะเขาชอบใช้ชีวิตกลางคืน
ครับ
เดินเล่นเดินชิลเดินกินอะไรไปเรื่อยๆนะก็ได้ไหมเพราะว่าเนี่ยทางพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่า ต่างชาติเริ่มกลับมากันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ 2 ปีที่แล้วนะ
ครับ
จำนวนคนนะมากกว่าตอน 2 ปีก่อนเนี่ยเกินเท่าตัวด้วยซ้ำโอกาสมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอดูท่านผู้ว่าจะว่ายังไงจะขยายเวลาไหมนะฮะนี่คือหนึ่งในมาตรการที่ออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการส่วนใครที่ไปมีปัญหาเรื่องของการเงินครับล่าสุดมาตรการที่กทม.ออกมาช่วยเหลือนั่นก็คือลดดอกเบี้ยในโรงรับจำนำของกทม.
ครับ ครับ
มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคุณผู้ชมถ้าเงินต้นคุณไม่เกิน 5,000 บาทดอกเบี้ย10 สตางค์ต่อเดือนจำกัดวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อ1รายต่อ1โรงรับจำนำในกทม.นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเงินต้น 5,001 บาทจนถึง 15,000 บาทคิดดอกเบี้ย50 สตางค์ต่อเดือน แต่ถ้าเงินต้น 15,000 บาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
75 สตางค์ต่อเดือนนะครับยังไม่หมดนะฮะเขาจะมีการขยายอายุตั๋วจำนำในโรงรับจำนำกทม. 21 แห่งจากเดิมเนี่ย4 เดือน 30 วันเพิ่มให้อีกเลย2 เดือนก็เป็น 6 เดือน
ครับ
30 วันตั้งแต่1 กรกฎาคมจนถึง 30 กันยายน 3 เดือนเหมือนกันครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้กทม.มีของขวัญให้คนกรุงเทพ
ใช
มาบ่อยๆเลยนะครับรวมไปถึงวันนี้ถ้าเกิดใครมีเวลาเนาะไปฟังดนตรีในป่าช้ากัน
่ ก็จะหลอนๆหน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาบรรยากาศมาฝากกันคุณผู้ชมครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้